ถ้าคุณอยากเริ่มขายของคุณต้องฟังคลิปนี้ เพราะทุกวันนี้สินค้ากว่า 99.9%ในตลาดแทบจะไม่ต่างกันเลย ไม่ว่าคุณจะขายกาแฟ เครื่องสำอาง เสื้อผ้าหรือขนม ทุกคนพูดเหมือนกันหมดว่าของฉันดีของฉันคุณภาพสูง แต่รู้ไหมครับ ของดีมันไม่พอ สิ่งที่จะทำให้คุณแตกต่าง ไม่ใช่ตัวสินค้า แต่คือช่องทางการขาย เพราะในโลกที่ของดีมีเต็มตลาด ใครหาทางให้ลูกค้าเจอก่อนได้ คนนั้นชนะ ย้อนกลับไปกว่า100 ปีก่อนที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสโคโค่ชาแนลดีไซเนอร์หญิงชื่อดัง มีความฝันอยากปรุงน้ำหอมที่ไม่เหมือนใคร เธอใช้เวลานานหลายเดือน ทดสอบกลิ่นนับสิบก่อนจะเลือกขวดหมายเลข5และตั้งชื่อมันว่า Chanel Number 5 กลิ่นหอม หรู และล้ำยุคมากในตอนนั้น แต่รู้ไหมครับ ตอนแรกมันขายไม่ออกเพราะ Chanel ไม่มีช่องทางขายเลย เธอมีแค่ร้านบูติกร้านเล็กๆในปารีส ไม่มีห้าง ไม่มีเครือข่าย ไม่มีระบบจัดจำหน่าย และไม่มีใครรู้จักน้ำหอมตัวนี้เลย จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอได้รู้จักกับเทโอฟิลบาเดอร์ เจ้าของห้างแกลเลอรี่ลาฟาแยตและปีแอร์เวอร์ไทเมอร์ นักธุรกิจที่เชี่ยวชาญด้านการผลิตและจัดจำหน่าย ทั้ง 3 คนตกลงร่วมกันตั้งบริษัทชื่อ Parfum Chanel Chanel ถือหุ้นแค่ 10% บาเดอร์ 20%และเวอร์ไทเมอร์ได้ถึง 70%ใช่ครับ คนที่สร้างแบรนด์กลับได้หุ้นน้อยที่สุดในบริษัทของตัวเอง แต่เพราะดีลนี้แหละครับ Chanel Number 5 ถึงได้กระจายออกไปทั่วโลก จากน้ำหอมที่ขายไม่ได้ กลายเป็นตำนานแห่งความหอม และจนถึงวันนี้ตระกูลเวอร์ไทเมอร์ยังถือหุ้นหลักของ Chanel อยู่ นี่แหละครับ คือบทเรียนสำคัญที่สุดของโลกธุรกิจ เรามักจะหลงกับคำว่าสินค้าเราดีจริง แต่ลืมถามว่าลูกค้าจะเจอสินค้าของเราได้ยังไง ของดีมันขายตัวเองไม่ได้ ของดีต้องมีทางให้ลูกค้าเจอ ลองคิดดูนะครับ ร้านที่อยู่ริมถนนย่อมขายดีกว่าร้านที่อยู่ในซอย อาหารที่มีในแอป Delivery ย่อมมีคนสั่งมากกว่า แบรนด์ที่อยู่ในห้าง ย่อมขายได้มากกว่าแบรนด์ที่มีแค่ในโกดัง เพราะช่องทางขายคือจุดที่ลูกค้าเจอสินค้า คือสนามรบจริงของการขาย และคือเส้นบางๆ ที่แยกของดี แต่ไม่มีคนเห็นออกจากของที่ขายดีจนผลิตไม่ทัน ดังนั้นก่อนคุณจะเริ่มผลิตก่อนจะตั้งชื่อแบรนด์หรือเปิดเว็บขายของ ถามตัวเองให้ชัดเลยครับว่าลูกค้าจะเจอของฉันที่ไหน สิ่งที่กำหนดอนาคตแบรนด์คุณไม่ใช่ตัวสินค้า แต่คือช่องทางที่คุณเลือกใช้ และนั่นแหละครับคือเหตุผลที่ชาแนลรอด แต่สินค้าดีอีกนับล้านในโลกนี้ไม่เคยถูกเห็นเลย และถ้าคุณอยากเข้าใจเรื่องช่องทางขายให้ลึกซึ้ง ผมแนะนำให้คุณอ่านหนังสือ 2 เล่มนี้ครับ เล่มแรกถอดรหัสการตลาดแบบจีน ใช้เงินน้อยแต่คนซื้อเยอะ เผยวิธีที่บริษัทจีนสร้างยอดขายมหาศาล ทั้งที่ใช้งบโฆษณาน้อยกว่าคู่แข่งหลายเท่า เล่มที่ 2 ถอดรหัสการตลาดแบบจีน เผยสูตรลับที่เถ้าแก่ไม่ยอมบอก รวมตัวอย่างจริงจากเถ้าแก่ตัวจริง ที่ใช้กลยุทธ์ง่ายๆ แต่ได้ผลลัพธ์สุดปัง ทั้งสองเล่มเขียนโดยเสี่ยวมาซ่งกูรูการตลาดเบอร์ต้นของจีน แปลและจัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์บิงโก ลองหามาอ่านดูนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องทางอื่นๆได้ที่